สวัสดีครับผมชื่อนายโชยต้นวันนี้มาต่อวงจรข้างตำแหน่งครับผม มาที่จุดบริการลม P1ครับผม มาที่จุดต่อลมตัวที่หนึ่งครับ เข้าที่วาล์ว5/2ทำงานด้วยลมครับ เข้าที่ขั้ว P ครับ แล้วก็มาที่วาล์ว32ตัวที่หนึ่งทำงานด้วยลูกกลิ้งครับผม เข้าที่ขั้ว P ครับ แล้วก็มาวาล์วที่วาล์ว32ทำงานด้วยลูกกลิ้งตัวที่สองครับ เข้าที่ขั้ว B ครับ แล้วก็มาที่วาล์ว32ตัวที่หนึ่งครับ แบบลูกกลิ้งครับผม เข้าที่ขั้ว A ครับ แล้วก็เข้าที่ขั้ว Y ของวาล์ว5/2ทำงานด้วยลมครับ แล้วก็มาที่วาล์ว32ทำงานด้วยลูกกลิ้งตัวที่สองครับ เข้าที่ขั้ว A ครับ แล้วก็เข้าที่ขั้ว Z ครับผมของวาล์ว5/2ทำงานด้วยลมครับ แล้วก็มาที่วาล์ว5/2ทำงานด้วยลม เข้าที่ขั้ว A ครับ มาที่กระบอกสูบสองทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายครับ มาที่วาล์ว5/2ทำงานด้วยลมขั้ว B ครับ เข้าที่กระบอกสูบสองทางฝั่งขวาครับ เปิดจุดบริการลมครับ
นั่นแหละว่าแล้วมีถามแล้วมีการยื่นจอได้ยัง